กลับมาในช่วงที่สองของคนคุยข่าวช่วงนี้คุยข่าวใหญ่นะคะก็มีเรื่องราวมาพูดคุยเช่นเดียวกันนะคะเรื่องแรกจากกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการเปิดเผยบอกว่าได้เข้าพบนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกในรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อขอคำปรึกษาด้านกฎหมายเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีรายงานว่านายเศรษฐาได้ประสานขอเข้าพบตั้งแต่ช่วงปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศแล้วและนายกยังได้มีการทาบทามนายวิษณุเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ล่าสุดช่วงบ่าย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานายกก็ได้มีการลงนามคำสั่งแต่งตั้งให้นายวิษณุเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและได้ให้เจ้าหน้าที่เตรียมห้องทำงานที่ตึกสรคไว้ให้นายวิษณุแล้วโดยนายวิษณุนะคะก็จะเข้ามารายงานตัวกับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้ ส่วนช่วงเช้าวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนางณจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีที่มีข่าวว่านายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีว่ายังไม่ทราบยังไม่เห็นคำสั่งผู้สื่อข่าวถามว่าตำแหน่งดังกล่าวต้องผ่านการแต่งตั้งจากครม.หรือไม่นางณจารีบอกว่าต้องดูว่าแต่งตั้งโดยใช้ฐานกฎหมายอะไรแล้วก็มาตราใดแต่ยืนยันว่าเวลานี้ยังไม่เห็นคำสั่ง ถามว่าที่ผ่านมาเคยมีการแต่งตั้งตำแหน่งที่ปรึกษาตรงนี้หรือไม่นางณจารีก็บอกว่า ไม่มียังไม่เคยเห็นเมื่อถามย้ำว่าจะมีการจะเหมือนกับตำแหน่งเลขาธิการครม.หรือไม่นางณจารีย้อนถามว่าท่านอยู่สูงกว่านั้นไหมคะ เมื่อถามว่านายกได้มีการปรารภกับเลขาธิการครม.ในเรื่องนี้หรือไม่นางณจารีกล่าวว่าตนกำลังจะพบกับนายกเพื่อที่จะไปพูดคุย เมื่อถามว่าได้พูดคุยกับนายวิษณุบ้างหรือไม่นางณจารีบอกว่าก็มีการพูดคุยกับนายวิษณุเป็นเรื่องปกติส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าท่านจะมาเป็นที่ปรึกษาก็มีบ้างแต่ยังไม่เห็นคำสั่งจึงไม่แน่ใจว่านายกจะมอบหมายให้นายวิษณุทำตำแหน่งอะไรต้องขึ้นไปพบนายกและมีการพูดคุยกันก่อน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าที่ปรึกษาตรงส่วนนี้เนี่ย มีอำนาจหน้าที่ทำอะไรได้บ้างนางณจารีบอกว่าถ้าถามปกติก็มีเรื่องของการให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆขึ้นอยู่กับนายกจะเป็นผู้มอบหมายว่าจะให้ทำอะไรเมื่อถามว่านายวิษณุสามารถดูวาระการพิจารณาก่อนเข้าประชุมครม.ได้หรือไม่ นางณจารีบอกว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนตำแหน่งดังกล่าวจะมีเงินเดือนหรือไม่นั้นเนี่ยยังไม่ทราบเพราะต้องดูที่คำสั่งก่อนว่าอาศัยอำนาจกฎหมายอะไรอย่างไรและถ้าเป็นไปตามข่าวก็ต้องดูว่าเป็นข้าราชการการเมืองหรือไม่ ขณะที่เช้าวันนี้นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่งโดยก่อนการประชุมที่บริเวณโถงกลางตึกบัญชาการหนึ่งรองศาสตราจารย์ฉันชายสิทธิพันธ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะนิสิตแพทย์มาเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์เข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนการประชุมนายกได้มีการกล่าวถึงกรณีการลงนามแต่งตั้งคำสั่งนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีว่ารอคำสั่งอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ เมื่อถามว่าเมื่อนายกทาบทามนายวิษณุนายวิษณุไม่ปฏิเสธเลยใช่หรือไม่ ท่านนายกบอกว่ารอคำสั่งเป็นทางการดีกว่านะครับเมื่อถามว่าให้นายวิษณุมาช่วยงานด้านไหนนายกก็ไม่ได้ตอบคำถามเมื่อถามอีกว่าแสดงว่ารัฐบาลก็ยังมีช่องโหว่ด้านกฎหมายหรือไม่นายกไม่ตอบคำถามเช่นเดียวกัน เมื่อถามอีกว่าจะถึงขั้นแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่นายกก็ไม่ตอบก่อนเดินเข้าไปยังบริเวณโถงกลางตึกบัญชาการหนึ่ง ส่วนท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวถึงกรณีที่มีการเชื่อมโยงว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่เบื้องหลังกลุ่ม สี่สิบ สวที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบานและนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าตนก็ไม่ทราบให้ไปถามหัวหน้าพรรคเมื่อถามย้ำว่าส่วนใหญ่เป็นสวสายทหารที่อยู่กับพลเอกประวิตรโดยท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทพัชรวาทนะคะท่านตอบแบบนี้บอกว่าให้ไปถามสวดีกว่า เมื่อถามอีกว่าสังคมมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นใบสั่งของท่านพลเอกประวิตรท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทบอกว่าก็ไม่ทราบจริงๆ